ครับเดี๋ยวเราจะแวะรับประทานอาหารที่บ้านต้นสนกันก่อนนะครับ
ตอนเรามานะครับก็เป็นวันหยุดยาว3วันนะครับก็รถค่อนข้างติดนะฮะ เราก็เลยตัดสินใจมาแวะกันที่บ้านต้นสนนะครับซึ่งเป็นร้านขายข้าวแกงนะครับอยู่แถวแถวนาเกลือนะครับแม่กลองนะฮะ
ตัว โอ้ยมีบ้าบิ่นด้วยเว้ย
ก็จังหวะมีลูกค้านะครับเดินมา เป็นไม้มันเก่านะฮะค่อนข้างที่จะผุนะฮะก็เลยแบบทำให้ไม้หักนะฮะก็ได้รับบาดเจ็บไป
ไปล้างเท้าก่อนพี่
นะครับ อันนี้ก็ฝากร้านดูแลด้วยนะครับว่า ตรวจตาดูนะครับว่ามันแบบอันไหนเปลี่ยนได้คือต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ยทำให้ลูกค้าบาดเจ็บนะครับ
นั่งตรงนี้ก่อนนั่งตรงนี้ก่อน โอ้ ก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ อาหาร ตัวอาหารน่ากินอยู่นี่
ก็มีกับข้าวให้เลือกมากมายนะครับหลายชนิดนะครับเราก็สั่งมาราดข้าวนะครับมารับประทานอาหารกันอยู่ที่ริมนาเกลือนะครับซึ่งเป็นวิวที่ดีมากเลยนะครับ
อืม
ปังไข่ดาวก็มีนะ
ขนมปังไข่ดาวน่ะเหรอ เป็นว่าไข่ลวก ไข่กระทะ ไข่กระทะ ไข่รวมก็ได้
ลุงใหญ่รวมเอง เดี๋ยวจัดการให้
นั่นไงโตมาแล้วเนี่ยโตมาเรียกโตมาเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวแจกรวม พอก็หยิบให้โตนะ นั่งด้วยกันนะ เออ นั่นดิ นั่นดิ อ๋อ
หลังจากทานอาหารเสร็จนะครับก็จะพาเพื่อนๆเดินทางไปกันที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
จากกินข้าวเสร็จนะครับก็ เพราะว่าตะกี้มา
วัดแรกที่เราจะพาเพื่อนๆไปก็ชื่อว่าวัดข่อยนะครับ
รับบำนาญเมียไม่ให้ตังค์ก็มาขายลอตเตอรี่
โคตรเหมือนเลยว่ะ แหมได้โอกาสเลยนะได้โอกาสเลยนะอยากพูดมานานแล้ว นึกว่าซื้อดอก ก็ มันจะซื้อขาย
เราก็มาถึงวัดข่อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ถึงวัด ข่อยแล้วนะคร
ตั้งอยู่ในตัวัเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็อยู่ใกล้ๆเขาวังนี่เองนะครับ
บ เอาไปไหว้พระไหว้เจ้าก่อน
ศาสนสถานนะครับแห่งนี้ สร้างขึ้นโดยการผสมผสานศิลปะชั้นสูงของสกุลช่าง เมืองเพชรบุรีนะครับ สำหรับภายในนะครับก็จะเป็นภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ปิดทองนะฮะ สวยงามมากนะครับ ภายในก็จะเป็นไม้สักนะครับ ส่วนพื้นก็จะเป็นหินอ่อนนะฮะ ซึ่งมีความเย็นนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีปูนปั้นนะครับ ซึ่งแบบปั้นได้วิจิตรบรรจงมากนะครับ ส่วนตัวอาคารนะครับก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มีลักษณะคล้ายผ้ายันนะครับ ความงดงามนี่แบบบอกเลยว่าเต็มร้อยนะฮะ ก็หลังจากนะครับไหว้พระกันเสร็จเราก็เข้าที่พักนะครับที่รักแรกพบรีสอร์ทนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดนั่นเองนะฮะ
บ้านรักแรกพบรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันเลย
ไอ้ผู้หญิงไม่มีใครลงเลย
อ้าว
มันสามมันมีอยู่แค่นั้น มันไม่ใช่ มันมีคนอื่น
โอเคโอเค
คนเล่น ไม่กล้าเล่นค่ะอายขาอ่อนกล้าเล่นค่ะอายขาอ่อนกล้าเล่นค่ะอายขาอ่อน
บอกผู้หญิงบอกให้ยุให้ลงหน่อย
เขาไม่ลงเขาไม่ลง
มาดูบริเวณภายในสระน้ำนะครับ ก็จะเป็นสระรวมนะครับ ก็จะมีสไลเดอร์ให้เด็กๆเล่นนะครับ ผมก็ลองทดลองเล่นดูนะครับ ก็สนุกสนานดีนะครับ เพราะว่าวันที่ไปนี่ก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะฮะ สระก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ก็เล่นได้นะครับ
นี่ฮะ
ก็จะเป็นสระรวมนะฮะ
สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่โอเค เดี๋ยวต้องทดลองขึ้นไปดูก่อน ว้าว พอขึ้น มาจริงๆสูงมากเลยนะ เดี๋ยวทดลองขึ้นไปอีกหน่อย ก็เป็น อีกชั้นนึงนะครับ เฮ้ยสูงนี่ว่ะ ไป ว้าว โอ้ยแม่คนเร็ว เฮ้ยเบรกได้อยู่ โอ้แต่แม่งเร็วจริง ฮะ เร็ว โอ้ พอได้เร็วอยู่เร็วอยู่ แม่งมันดีอ่ะ โอ้พอขึ้นไปข้างบนโอ้โห เร็วแต่มันดีนะเนี่ยเริ่มมันแล้วเนี่ย
สำหรับภายในรีสอร์ทนะครับ เราก็สั่งอาหารนะครับมารับประทานกันนะครับ อาหารก็ราคา ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ถือว่าอร่อยนะฮะ อันนี้ก็เป็นสวนน้ำตอนกลางคืนนะครับ ก็จะเปิดไฟนะฮะ สวยงามมากนะครับ มีไฟใต้น้ำเล่นสีนะครับ ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ หลังจาก
นี้ลูกทัวร์เราก็
ทานอาหารเช้ากันเสร็จนะครับ ก็
พร้อม
เตรียมคณะลูกทัวร์ไปกันยังเขื่อนแก่งกระจานนะครับ
ปิด กางเต็นท์ไว้เฮ้ย
ก็จากที่พักนะครับก็เดินทางกันไม่ไกลนะครับ เดินทางกันประมาณ10กว่านาทีนะครับ ก็จะถึงบริเวณสันเขื่อนแก่งกระจานนะครับ เรามากันช่วงเช้านะครับ ก็อากาศดีนะฮะ
นะเดี๋ยวรอลูกทัวร์ลงอีกสักแป๊บ
ไม่ได้ร้อนมากนะครับ
อิมรวยเลยนะอิม
นึงนะครับ
กิบมันบอกมันจะกิ้งลง
นัก
เรามาเช้า
ไปบอก
ท่องเที่ยวนี่ยังน้อยอยู่นะครับ
เช้าก็
เราก็เดินถ่ายรูปเล่นกันอย่างแบบสบายใจนะครับ
เอาเลยเอาเลย
เกาะไหนครับ ราคาเท่าไหร่ 10 คน
600 บาทลำละ600
อ๋อมันต้องอ๋อลำละ600 2 ลำลำเดียวไม่อยู่
ไม่ต้องหรอก
แล้วก็ไป แวะสะพานแฝดให้ถ่ายรูปด้วย
ได้เล่นคู่เลี้ยงเลยแกล้งอยู่แน่
สำหรับคลิปนี้นะครับก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับ
ห่างอยู่ห่างอยู่ห่างอยู่
หลังจากเกษียณอายุราชการกันนะครับ
หนึ่งสองสามเตะขา
ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็นัดกันเที่ยวอย่างเดียวนะครับ มาถึงก็ถ่ายรูปกันอย่างเดียวนะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ
อ่ะเท้าเอว
เช้าไม่ได้กินนะกาแฟ
ไม่กันจัง
เสร็จจากเขื่อนแก่งกระจานนะครับ เราก็จะเดินทางไปกันต่อตลาดน้ำกวางโจวนะครับ
นี่หล่น
โอ้โหเข้ากล้องเลยเนี่ย ตอนนี้ก็มาถึงตลาดน้ำกวางโจวแล้วนะครับ ก็เป็นพื้นที่ของเอกชนนะครับ ก็จะเสียค่าเข้าคนละ25 บาทนะครับ
สำหรับบริเวณทางเข้าตลาดน้ำกลางป่ากวางโจวนะครับ ก็มีสถานที่ถ่ายรูปนะครับ มีมุมน้ำตกนะฮะ อย่างแบบสวยงามมากนะครับสำหรับให้ถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยนะฮะ
ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้พี่ตรงนี้ได้นะสวยเลย จ้าสวัสดีค่ะ ไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วของนายแอคข้าวสวยเลย
จ้าสวัสดีจ้า
ไป ไปโกเอาเลยไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเราจะพาไปชมในตลาดนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
โอเค ไม่เป็นไร
พอมาถึงก็ได้ถ่ายรูปนะครับ เพราะว่าได้มุมกอไผ่นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกับอุโมงค์เลยนะฮะ จุดนี้เป็นจุดไฮไลท์เหมือนกันนะครับ ซึ่งมีความร่มเย็นมากนะครับ ก็จะมีสองข้างทางนี่ก็จะมีของขายนะครับ ที่นี่ก็จะใช้ไม้ไผ่เป็นหลักเลยนะครับสำหรับทำอุปกรณ์ภาชนะนะครับ ในการใส่รับประทานนะครับ ก็จะ ใช้ไม้ไผ่นะฮะ
ตรงกลางเลย
เดี๋ยว
ขวามือ ต้ม มีขิงด้วยขิงโลละ50 บาท
แถวนี้เหรอ
โอ้ใครจะกิน
ก็เดินดูก่อนนะไม่มันเป็นตลาด
อะไรอะไร
แต่เราเดินก่อน
อ๋อเดินเล่นเดินเล่นก่อนเดินเล่น
แล้วเราถึงเราค่อยกิน
ทางลงตลาดน้ำ
ถ้าเราไม่อิ่มนะถ้าเราไม่หิวนะนั่ง
แม่ระวังลื่นนะ ว่าไม้ไผ่เยอะมากเลย ทุกอย่างก็จะใส่เป็นกระบอกไม้ไผ่ครับ โอ้โหนี่ส้มตำน่าทานมากเลยเฮ้ย
ตามกระบอกไม้ไผ่
เออไม่ อันนี้ก็ ใช้เป็นกระบอกไม้ไผ่หมดเลยนะครับเนี่ย ว้าว นี่
ทายางอ่ะทายางจะสู้ได้เปล่าวะพี่
ใช่ เจ๋งว่ะ
<laughs> ผมจะพูดว่าทายาง
นี่เขาก็จะมีวิถีชีวิตแบบ พายเรือเขาจะขายของมานั่งริม คลอง
ปลาไข่มีกุ้งทอดมีปอเปี๊ยะครับพี่รับอะไรทานเพิ่มเลือกดูก่อนได้เลยครับ มีปลาไข่มีกุ้งทอดมีปอเปี๊ยะครับ
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด แต่พี่ โอเค เป็นช่องไว้นิดนึง โอเคมองกล้องนะครับหนึ่งสอง
ก็ถึงแล้วนะครับร้านแดงนะครับพา สาวๆมากินข้าวกัน ไปไปไปเชิญไปแม่นำนี่
เรามาถึงก็ประมาณบ่าย 2นะครับ ก็ได้สั่งอาหารกัน อาหารที่นี่ไม่ช้านะครับ แม่ครัวค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วรสชาติอร่อยมากนะครับ ตอนนี้ก็ ปลาเต่าเต้ยนะครับ ตัวนี้ 2,800 2,800 ครับ
เออ2,800
ตัวนี้ 2,800 โอเค
ปลาแล้วตากูไหลไม่ต้องไป
โอเค
ปลาแล้วตากูไหลไม่ต้องไป
โอเค
ปลาแล้วตากูไหลไม่ต้องไป จริงๆไม่
นี่
ถึง3 คำนะไม่ถึงเจอเนี่ย
เหมือนกินปูอ่ะ ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
พุงแทบแตกเลยครับ
โอ้โหขอบพระคุณค่ะ พี่ถ่ายรูปปลายัง
ใครบอกถ่ายมาหน่อย
ตัวนี้ยังไม่ได้ถ่าย
ก็ หลังจากกินมาแล้วนะครับนี่ตอนนี้เดินกันพุงกลางเลย นะก็ จะถือแบบเป็นแบบงานบวชเลยนะฮะ ถือปลาเต่าเต้ย โคตรฮา
ตัวละ2,800ตัวละ2,800ตัวละ2,800
ตัวละ2,800หลังจากจบร้านแดงอาหารทะเล ไอ้กินถือไว้นั่งหน้ารถไปเลย มา
วันนี้ทุกคนกินนะ
ไป เฮ้ย กิน สาธุก่อนมึง ไป
ต้องชิมนะปลาตัวเนี้ย
ไม่เราจะได้ไปคุยกับเขาได้
เก็บเอาไว้กินเลย
โตยกมือไหว้เลย
หลังจากรับประทานอาหารกันเสร็จนะครับ เราก็จะมากันที่ตลาดแม่กลองนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับที่เรียกว่าตลาดล่มหุบนะครับ เรามาถึงนี่ก็เหลืออีกประมาณ 10 นาทีนะครับ ขบวนรถไฟจะออกนะครับ แล้วก็ จะเก็บตลาดนะครับ เพราะว่าตลาดเนี่ยตั้งอยู่กลางรางรถไฟเลยนะครับ อีกสักครู่นึงครับก็จะไปดูกัน ตอนนี้เราก็มาชมด้านในของตลาดกันว่ามีสินค้าอะไรขายกันบ้างนะครับ ก็ มีนะฮะสินค้าพวกปลาแห้งนะครับ แล้วก็ประเภทของฝากนะครับ เสื้อผ้าอาภรณ์ของตลาดแม่กลองนะครับ
มะนาวมีนะ
อันนี้ดงช้าง
ว่ะ กางเกงช้างเพียบเลยอ่ะ
แต่พี่เคยเจอแบบคนขับตามไหม
โอ้ต้องโดนแทง
ใช่ใช่
ถ้าเขาเป็ดเลยลูกเนี่ย
ก็มีเวลาอีกประมาณ 5 นาทีนะฮะผมก็ จะขึ้นขบวนรถไฟนะครับ ไปดูกันว่าวิถี คนนั่งรถไฟนี่เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็รีบเดินกันอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่า รถไฟกำลังจะออกนะครับ อันนี้ก็ถ่ายด้วยกล้อง 360 องศานะครับ แล้วก็นำมารีเฟรมนะครับ เพิ่งได้กล้องมาใหม่ๆ ก็ กำลังหัดใช้อยู่นะครับ
ว้าว
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้เหลือเวลาประมาณ 3 นาทีจะได้เวลาขบวนรถออกจากสถานี ผู้โดยสารท่านใดที่มีตั๋วโดยสารแล้วโปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระท่านเพื่อขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถให้เรียบร้อยครับ สำหรับผู้โดยสารที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารกรุณาติดต่อขอซื้อตั๋วโดยสารได้ที่เคาน์เตอร์ขายตั๋วนะครับขณะนี้เหลือเวลาประมาณ 3 นาทีครับ
ไม่โดน เอาละปิดแล้ว ยืนได้เลย
โปรดทราบ โปรดระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยนะครับ
ก็ขอฝากกดติดตามนะครับ ช่อง Zane tata ด้วยนะครับ